สวัสดีค่ะวันนี้เรามาทำหมูทอดเป็นแบบทอดแบบเส้นๆนะคะเป็นสูตรหมูทอดที่ทำง่ายสุดๆค่ะวัตถุดิบน้อยแป้งที่คลุกนะคะถ้าไม่มีแป้งทอดกรอบก็สามารถใช้แป้งมันกับแป้งข้าวเจ้าผสมกันได้ค่ะแต่ถ้าไม่มีแป้งมันแป้งข้าวเจ้าไม่มีแป้งทอดกรอบใช้แป้งสาลีผสมแป้งข้าวเจ้าได้ค่ะถ้าไม่มีแป้งข้าวเจ้ามีแต่แป้งสาลีอย่างเดียวก็ใช้แป้งสาลีอย่างเดียวไปเลยค่ะแต่จะไม่กรอบเท่ากับผสมแป้งข้าวเจ้านะคะเดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบแล้วก็วิธีการทำง่ายๆมากๆเลยค่ะ เราใช้ส่วนสันนอกหมูค่ะจะหั่นเป็นเส้นๆยาวๆนะคะหนาหน่อยเวลาทอดออกมาจะได้กรอบนอกนุ่มในค่ะ ใช้หมู200กรัมนะคะหั่นเสร็จแล้วเราก็มาปรุงรสนะคะปรุงรสง่ายๆเลยค่ะใส่พริกไทยตามชอบเลยนะคะ แล้วก็ซีอิ๊วขาวประมาณ1ช้อน น้ำปลา1ช้อน คนหรือว่าขยำให้เข้ากันใช้เวลาประมาณสัก2นาทีนะคะให้หมูดูดเครื่องปรุงเข้าไปให้หมดค่ะ แล้วก็จะใส่แป้งมัน1ช้อนค่ะแล้วก็แป้งข้าวเจ้า1ช้อน แล้วก็คลุกให้หมูกับแป้งเข้ากันทั่วๆเลยค่ะ เสร็จแล้วก็นำไปทอดได้เลยค่ะ ตั้งน้ำมันให้ร้อนนะคะ พอน้ำมันร้อนเราก็จะใส่หมูทีละชิ้นนะคะหั่นแบบนี้เวลาจับทอดก็จะง่ายมากค่ะ ทอดให้สีเหลืองทองทั่วๆชิ้นหมูเลยค่ะก็จะกรอบนอกนุ่มในแต่ถ้าหากว่าอยากให้กรอบก็จะทอดนานหน่อยเบาไฟลงกว่านี้หน่อยหนึ่งนะคะอันนี้เราทอดให้กรอบนอกนุ่มในนะคะเราก็จะใช้ไฟกลางค่อนข้างแรงทอดเลยค่ะข้างในสุกแน่นอนค่ะเพราะว่าชิ้นไม่ได้หนามาก สีขนาดนี้พอแล้วนะคะ แล้วเราก็จะทอดหมูที่เหลือต่อให้หมดเลยค่ะเบาไฟลงหน่อยนะคะเพราะว่าน้ำมันจะร้อนมากกว่าตอนที่เราทอดครั้งแรก ขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปนะคะถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆคลิปของพวกเราคลิปต่อไปและพูดคุยสอบถามกับพวกเราได้ที่เพจ Facebook สวนครัว cooking อย่าลืมกดติดตามเพจให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ